วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ให้การต้อนรับสมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทย นำโดยนายจรัญ เจริญทรัพย์ นายกสมาคม โดยมีนายสัญญา ธีระเหมกุล ที่ปรึกษานายกอบจ.ราชบุรี นายเกรียงศักดิ์ วงศ์สุกิจ รองปลัดอบจ. รักษาราชการแทนปลัดอบจ.ราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำ ระดมความคิดเห็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร โดยนายวิวัฒน์ย้ำว่า อบจ.ราชบุรี พร้อมให้การสนับสนุนในทุกช่องทางที่เหมาะสม และเตรียมนัดหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกัน เพื่อบูรณาการทำงานอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงบ่าย นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกอบจ.ราชบุรี พร้อมด้วยนายพนวัฒน์ ตนายพงศ์ เลขานุการนายกอบจ.ราชบุรี นายเกรียงศักดิ์ วงศ์สุกฤต รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ. นายจรัญ เจริญทรัพย์ นายกสมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทย และคณะร่วมลงพื้นที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรจังหวัดราชบุรี เพื่อตรวจความพร้อมของสถานที่ในการใช้เป็นช่องทางจำหน่ายผลผลิตให้แก่เกษตรกร โดยอบจ.ราชบุรีจะวางแผนปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน และบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน สร้างโอกาสให้สินค้าเกษตรของจังหวัดราชบุรี เติบโตและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางต่อไป